Sebo.
Sebo JIDOOR CASA PRO มอเตอร์ประตูไฟฟ้ารุ่นใหม่สำหรับบานเลื่อน เปิดเร็วยิ่งขึ้นนะครับเงียบขึ้นแต่ว่าทนทานมากยิ่งขึ้นนะครับติดตัวเดียวนะครับใช้งานได้ยาวๆเลย เป็นไอเทมที่เหมาะสำหรับร้านค้า โรงเรียนโรงแรมคาเฟ่นะครับรวมไปถึงโรงพยาบาลเลย ต้องมีเจ้าตัวนี้ครับ Sebo JIDOOR CASA PRO ตัวนี้เป็นมอเตอร์ประตูไฟฟ้า ระบบสำหรับบานเลื่อน ติดตั้งได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบานเลื่อนเดี่ยว บานเลื่อนคู่ หรือประตูกระจกเปลือยก็ติดตั้งได้ ใช้ได้กับประตูกว้างสุด 4.2 เมตร รองรับน้ำหนักประตูได้มากถึง 150 กิโลกรัม มาพร้อมระบบกันหนีบปลอดภัยแน่นอน เปิดปิดอัตโนมัติได้แบบเดียวกับ 7-Eleven นะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบมีตัวกดในการเปิด ซึ่งทางร้านก็จะมีปุ่มกดมากมายหลากหลายรูปแบบ
มีทั้งแบบนี้ แบบนี้ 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 และก็แบบนี้ นอกจากนี้เรายังมีระบบการเปิดประตูเมื่อมีการเหยียบบนพรมครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เรายังสามารถเสริม option ติดตั้งแอร์หน้าประตูได้นะครับ ช่วยดับความร้อนคนที่เดินเข้าผ่านประตูได้เป็นอย่างดีเลย
หลายๆ คนก็อาจจะสงสัยนะครับ ถ้าเจ้าตัวนี้เนี่ยไฟดับจะเป็นยังไง ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยครับ เพราะว่าเรามี option เสริมนะครับ UPS เครื่องสำรองไฟทำให้เราสามารถเปิดเจ้าตัว Sebo CASA PRO ตัวนี้นะครับ ได้มากถึง 20 ครั้งเลยครับ และยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เพราะเจ้าตัวนี้ยังเพิ่ม option ในการสแกนเข้าไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าบัตรสแกน สแกนหน้านะครับ เหมาะสำหรับออฟฟิศนะครับที่ใช้ในการตอกบัตรเข้าออกงานนะครับ หรือเปิดปิดร้านนั่นเองครับ จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวมอเตอร์ประตูไฟฟ้า Sebo JIDOOR CASA PRO นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจก็สามารถส่งรูปเข้ามาได้เลยนะครับ เป็นประตูที่เราอยากจะติดตั้งนะครับ ส่งมาให้ทางร้านดูนะครับ ทางร้านก็จะช่วยดูให้นะครับ และตัวนี้นะครับราคาพร้อมติดตั้งเนี่ยจะอยู่ที่ 19,900 เท่านั้นเองครับ ส่วนประกันมอเตอร์เนี่ยครับเราให้นานๆจุกๆไปเลยนะครับถึง 3 ปี โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากเจ้าตัว Sebo JIDOOR CASA PRO ตัวนี้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย